หมอลำพาไปเพลิน Channel วันนี้คงไม่ต้องเพลินแล้วนะครับ เพราะว่าวันนี้คือดราม่าอีกแล้วนะ สำหรับเอกวีรศักดิ์ ที่พูดถึงกำนันแพเสียงวิหค ในกรณีที่กำนันแพเนี่ย เขาได้ระบายออกมานะเกี่ยวกับเรื่องเงินสองแสนดราม่าไม่จบสักทีนึงนะครับ ภาษาเงินสองแสนเดือนหนึ่งข่อยได้หลายกว่านั้นพูนตัว ซิมาเฮ็ดให้เสียชื่อเสียงเจ้าของเฮ็ดหยังดราม่าข่อยเต็ม TikTok ซุ่มบ่มีสมองเท่าไปซื่อๆ เฮ้ยหนีไปนอนฝันเอาเลขดอกว่าวแล้วก็ไปนะครับ จากกำนันแพก็ได้กล่าวมาแบบนี้นะครับเราเองก็เห็นใจเพราะว่ากำนันแพเนี่ย เดือนหนึ่งจะได้มากกว่าสองแสนอีก จะไปกล่าวหาโทษกันยังไงนะครับคิดบ้างสมองนะอย่างงืดหลาย เข้าใจนะครับว่าเราเนี่ยสงสัยกันได้ แต่บางทีอ่ะ คนสงสัยก็เยอะเกินไปนะครับเยอะเกินปล่อยให้ทางหัวหน้านกหัวหน้านุเขาจัดการกันเองดีกว่านะครับอย่าไปคิดเองเออเองศิลปินเนี่ยเขาทำงานอย่างเต็มที่คนใกล้ตัวไม่ว่าจะใกล้ตัวไกลตัวอะไรก็แล้วแต่ ถ้าเกิดจะเอาไปจริงๆนะครับบอกเลยว่าคนที่เอาไปอ่ะเขารู้อยู่แก่ใจนะต่อให้บอสนกรู้ว่าใครเอาไปบางทีเขาอาจจะมีเทคนิคในการที่จะ ต้องการให้ออกมายอมรับเองหรืออาจจะให้โอกาสให้เวลาอ่ะก็ว่ากันไปเราจะไม่ไปละลาบละล้วงเรื่องส่วนตัวอะไรกับเขามากเพราะว่าประเด็นมันออกมาคือเงินสองแสนหายแต่เราเนี่ยได้แค่วิเคราะห์ แต่เราไม่มีสิทธิ์ที่จะไปสงสัยหรือไปชี้ว่าคนนั้นผิดคนนี้ผิดคนนั้นไม่ดีคนนี้แย่อะไรแบบนี้คนนี้เอาไปคนนั้นเอาไปอะไรอย่างนี้เพราะว่ามันไม่ยุติธรรมสำหรับคนที่เขาไม่ได้เอาไป นะครับบางคนไม่ได้เอาไปไม่รู้เรื่องอะไรเลยบางคนอยู่ใกล้บอสนกอยู่ใกล้ชิดเลยแต่ไม่ได้เอาไป ก็ถูกใส่ร้ายนะครับอย่าง บ่าวเบิร์ดอย่างเงี้ย น้องดนธนาดลอย่างเงี้ยเราล่าสุดก็มากำนันแพเสียงวิหคอีกนะครับ โดนกันไปทอดๆอะไรจะขนาดนั้นครับ แสดงว่าใครอยู่กับนกพงศกรนี่โดนหมดเลยใช่ไหมฮะหรือยังไง ทุกคนมีสิทธิ์สงสัยได้ครับแต่ไม่ควรที่จะไปไร้สาระอะไรขนาดนั้นไปโยงกันแบบ ทำให้เขาแบบเอ้ยอะไรเนี่ย ยังไงเนี่ย คือให้มันมีความพอดีครับ ให้มันมีความพอดีนะ ดราม่าเยอะไปหมด TikTok นะครับ ซุ่มบอกมีสมองเท่าไปซื่อๆนะ <laughs> หนีไปนอนฝันเอาเลขดีกว่า เฮ้ยนะเอกวีรศักดิ์เขาก็เห็นใจนะเขาก็ไม่อยากให้มีดราม่าอะไรตรงนี้นะครับไอเราเนี่ยเป็นแอดเราก็เห็นใจ เราทำสื่อเสียงวิหคเราก็ไม่อยากให้ คนนอกเนี่ย คิดแบบนี้กับเสียงวิหคคนที่เป็นแฟนคลับจริงๆเขาจะรักองค์กรนี้เขาจะเข้าใจ ในวิถีการใช้ชีวิตขององค์กรนี้เขาจะรู้ว่าศิลปินเขาก็เหน็ดเหนื่อยพอแล้ว แล้วแต่ละท่านเนี่ยเขาก็จะรู้จักตัวตนของศิลปินดีว่าเป็นอย่างไรนะครับคนที่เป็นแฟนคลับจริงๆนะ แต่คนที่ไม่ใช่แฟนคลับก็คือคนข้างนอกหรือคนที่ไปเป็นแฟนคลับของศิลปินคนอื่นก็จะมาเป็นอวตารบ้างมาปั่นบ้างใน TikTok บ้างในแพลตฟอร์มที่อื่นบ้างอะไรอย่างนี้นะครับทำให้ศิลปินเนี่ยเกิด ความเสียหายนะครับ เอาเรื่องไม่จริงมาพูดบ้างหรือใส่ร้ายเขา ทั้งๆที่เขาก็ไม่ดูเรื่องอะไรเลยก็มีเยอะแยะไป ทุกวงครับ ก็จะมีดราม่าแตกต่างกันออกไปแต่นี่คือกรณีเงินหาย ก็อยากให้มันจบๆไปเนาะสรุปง่ายๆเลยละกันก็คืออยากให้ทาง บอสนกกับบอสนุเนี่ยจัดการกันเองดีกว่าพวกเราหยุดดราม่าและหยุดใส่ร้ายใครได้แล้วนะครับเพราะว่าอย่างไร ก็เป็นเรื่องของ หัวหน้านกนะครับที่จะออกมาชี้แจงตรงนี้ ก็ต้องให้เวลาเขานะ ด้วยวิธีของเขาเองนะครับเราก็ต้องรอ เวลาชี้แจงแล้วเราก็ต้องรอติดตามตอนต่อไปละกันนะครับยังไงวันนี้ขอแค่นี้ก่อนละกันเดี๋ยวเจอกันใน อี พี ต่อไปครับสวัสดีครับ